โปรดสแกน QR Code สนับสนุนคนละเล็กละน้อย เพื่อให้ช่องของเรายังคงไปต่อได้ ขอบคุณค่ะ ดวงรายวัน ประจำวันเสาร์ที่ 4 ตุลาคม พุทธศักราช 2568 ขึ้น 12 ค่ำ เดือน 11 ปีมะเส็ง คนเกิดวันอาทิตย์ การงาน วันนี้งานของคุณจะไม่อยู่กับที่ และคุณก็ดูจะกระตือรือร้นในงานเป็นอย่างดี งานที่มีการแข่งขัน คุณจะเป็นฝ่ายได้เปรียบ คนที่สมัครงานไว้จะได้รับข่าวดี และใครที่หวังงานใดไว้ มักจะได้งานสมดังตั้งใจ การเงิน วันนี้เหมาะกับการวางรากฐานทางการเงินให้มั่นคง ไม่ว่าจะเป็นการเปิดบัญชีเก็บออม การชำระหนี้ หรือการตั้งเป้าหมายเพื่อซื้อทรัพย์สิน การจัดระบบบัญชีส่วนตัวอย่างละเอียด จะช่วยให้คุณควบคุมรายจ่ายได้ดียิ่งขึ้น คุณอาจไม่รู้สึกว่ารวยขึ้นมากนัก แต่จะเริ่มเห็นผลในความเป็นระเบียบ และความสามารถในการบริหารตัวเองได้ดีขึ้น ความรักและครอบครัว คุณจู้จี้จุกจิกทำให้ในครอบครัวมีความรำคาญใจและแสดงออกต่อกันแบบบั่นทอน เรื่องเล็กๆน้อยๆก็ให้มองข้ามบ้าง หรืองดการพบปะกับญาติพี่น้องสักวันหนึ่งก่อน ส่วนคนโสด มีคนเข้ามาเป็นพ่อสื่อแม่สื่อหลายคน แต่ดูเหมือนจะไม่ได้ทำให้คุณอยากจะมีแฟนมากขึ้นเท่าไหร่ สีมงคล สีแดง สีทอง ส่งเสริมด้านความรัก ครอบครัวมีความสุข มีความสามัคคีกลมเกลียว ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ เสริมเมตตา มิตรภาพ ความรัก และการสนับสนุนที่ดีจากผู้ใหญ่ เวลามงคล 6 นาฬิกาถึง 7 นาฬิกา 30 นาทีคนเกิดวันจันทร์ การงาน การงานของคุณอยู่ในจุดที่ควรเน้นประสิทธิผลมากกว่าความเร่งรีบ งานที่ทำควรสร้างผลตอบแทนในระยะยาว มากกว่ากำไรระยะสั้น ฟรีแลนซ์ควรจัดระบบงานให้ชัดเจน เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับลูกค้า พนักงานออฟฟิศจะได้ทำงานร่วมกับผู้มีอิทธิพลในองค์กร และนั่นคือโอกาสที่ควรบริหารอย่างมืออาชีพ การเงิน อาจจะต้องเสียเปรียบในการทำธุรกรรมทางการเงินกับใคร คุณมีเกณฑ์ต้องแก้ปัญหาทางการเงินอย่างหนัก และยังหาทางออกไม่ได้ เงินจะหายาก แต่กลับใช้หมดเปลืองอย่างง่ายดาย วันนี้ต้องเหนื่อย ควรใส่ใจเรื่องสุขภาพไม่ให้เครียดเกินไป ความรักและครอบครัว ถ้าคุณเป็นหนุ่มโสด วันนี้มีเกณฑ์ที่จะได้พบกับหญิงม่ายที่มีเสน่ห์และร่ำรวย ขอให้ลองเปิดใจเข้าหาดู ส่วนคนมีครอบครัวแล้ว จะพบกับความสุขความสมหวัง มีเกณฑ์ได้ซื้อหาของชิ้นใหญ่ หรือของมีค่าเข้าบ้านอีกด้วย สีมงคล สีส้ม สีแสด เสริมคนช่วยเหลือ มั่งมีโภคทรัพย์ ธุรกิจสำเร็จ ทิศมงคล ทิศตะวันออกเฉียงใต้ ส่งเสริมด้านสุขภาพที่ดี ความปลอดภัย และความปลอดโปร่งใจ เวลามงคล 9 นาฬิกา ถึง 10 นาฬิกา 30 นาที คนเกิดวันอังคาร การงาน หากคุณรู้สึกว่างานที่ทำอยู่กำลังซ้ำซาก ไร้แรงบันดาลใจ ให้คุณมองหาความตื่นเต้น และการเริ่มต้นใหม่ แม้อาจดูเสี่ยง แต่ก็เปี่ยมด้วยโอกาสสำหรับการเติบโตในระยะยาว ลองหาแรงบันดาลใจ หรือโอกาสในการเรียนรู้อะไรใหม่ๆ ที่จะช่วยให้คุณหลุดจากกรอบเดิมๆของงาน การเงิน คุณอาจต้องทำงานหนัก หรือมีรายได้จากงานเสริมหลายทาง แม้ดูเหมือนเหนื่อย แต่สิ่งที่คุณสร้างขึ้นมานี้ จะค่อยๆเติมเต็มการเงินให้มั่นคงในระยะยาว นี่คือช่วงเวลาที่ต้องยอมสละความสบายบางส่วน เพื่อให้อนาคตทางการเงินมีเสถียรภาพมากขึ้น ความขยันและความตั้งใจจะไม่สูญเปล่า ความรักและครอบครัว คุณคิดมากในการเลือกใครสักคนเข้ามาในชีวิต จนถึงขั้นคิดเล็กคิดน้อย หากคุณเป็นคนมีฐานะ ก็มักกลัวว่าจะเจอคนไม่ดีเข้ามาปอกลอก จึงยังเป็นไปได้ยากที่จะลงจากคานในวันนี้ ส่วนคนมีครอบครัว ดูแลกันและกันดี ประหยัดอดออม ไม่ค่อยได้ออกไปข้างนอกด้วยกัน สีมงคล สีฟ้า สีคราม สีน้ำเงิน ส่งเสริมความกล้าหาญ ความอดทน และมุ่งมั่นในสิ่งที่ตั้งใจ ทิศมงคล ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ เสริมความเข้มแข็งทางจิตใจ ผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือ ได้รับความเมตตาจากคนทั่วไป เวลามงคล 9 นาฬิกา ถึง 10 นาฬิกา 30 นาที คนเกิดวันพุธกลางวัน การงาน สถานการณ์ในงานของคุณไม่ค่อยดีนัก งานติดขัด ไม่ราบรื่น หากมีลูกน้องบริวาร ก็ต้องหนักใจ เพราะไม่สามารถดูแลพวกเขาได้ ธุรกิจจะพบปัญหาในเรื่องเงินทุน หรืออาจโดนฟ้องร้อง ถึงขั้นหมดเนื้อหมดตัว ความวิตกกังวลในงานสูง การเงิน วันนี้ไม่ควรคิดการใหญ่ โดยเฉพาะการนั้นต้องใช้เงินก้อนใหญ่เข้ามาด้วย ระมัดระวังอุบัติเหตุทางการเงินที่จะทำให้คุณต้องเสียเงินจำนวนมาก ควรรอบคอบในการใช้จ่ายให้มาก งดการให้กู้ยืม แต่ควรแบ่งเงินบางส่วน ทำบุญช่วยเหลือผู้ยากไร้บ้าง ก็จะมีผลดีในด้านการเงินในอนาคต ความรักและครอบครัว คนมีคู่หรืออยู่ในระหว่างคบกัน ระวังเรื่องรักสามเศร้า จะพบปัญหาในครอบครัวที่เนื่องมาจากบุคคลที่สามทั้งยังแก้ปัญหาไม่ตก คงต้องรอให้สถานการณ์ร้ายๆผ่านพ้นไปเอง คุณควรรักษาใจตนเองให้ดีไว้ก่อน คำแนะนำสำหรับคนเกิดวันพุธกลางวันในวันนี้ คุณควรใส่ใจสุขภาพให้มาก ไม่ว่าจะเป็นสุขภาพกายหรือสุขภาพจิต เพราะมีเกณฑ์ที่ความเครียดจะสร้างปัญหาสุขภาพให้กับคุณ ไม่ควรตัดสินใจสำคัญ และไว้ใจใครแม้คนใกล้ชิด ทำบุญสร้างกุศลด้วยการไถ่ชีวิตสัตว์ที่จะถูกฆ่า ถวายสังฆทานยา บริจาคปัจจัยช่วยเหลือพระอาพาธ และแผ่เมตตาตลอดทั้งวัน สีมงคล สีดำ สีเทา สีน้ำตาล สีม่วงเข้ม เสริมสุขภาพ ความสุขสบายกายใจและสง่าราศี ทิศมงคล ทิศตะวันออก เสริมความเมตตาจากผู้ใหญ่ ความรื่นเริงใจ และสัมพันธภาพที่ดีต่อคนรอบข้าง เวลามงคล 9 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกา 30 นาที คนเกิดวันพุธกลางคืน การงาน วันนี้จะมีความเหน็ดเหนื่อยจากงานที่สะสมมานาน ความกดดันอาจมาจากเจ้านาย เพื่อนร่วมงาน หรือโครงสร้างที่ตึงเกินไป คุณอาจเจอสถานการณ์ที่ทำให้รู้สึกเหมือนถูกบีบจนไร้ทางออก ทางที่ดีควรหยุด และประเมินว่าสิ่งใดควรสู้ต่อ และสิ่งใดควรปล่อยไป เพื่อรักษาสมดุลของตนเอง การเงิน การเงินอาจไม่ได้เลวร้าย แต่ก็ไม่ได้ชัดเจน คุณอาจมีรายรับเข้ามา แต่ยังไม่แน่ใจว่าเพียงพอ หรือมั่นคงหรือไม่ แนะนำให้คุณจัดการอย่างรอบคอบ ไม่ควรฟุ่มเฟือย หรือฝากความหวังไว้ที่ใครมากเกินไป การเก็บออม และการวางแผนด้วยสัญชาตญาณ จะทำให้คุณรับมือได้ แม้สถานการณ์รอบตัวจะไม่แน่นอน ความรักและครอบครัว ไม่มีอะไรจะแย่ไปกว่า การก้าวข้ามผ่านอดีตอันขมขื่นไปไม่ได้อีกแล้ว คุณไม่ควรเสียเวลากับความรู้สึกผิด หรือการสูญเสียที่ไม่มีวันหวนคืนกลับมา วันนี้ครอบครัวและคนที่รักคุณจะเป็นกำลังใจให้กับคุณได้ดี แต่คุณเองก็ต้องฮึดสู้ ออกจากความเศร้าที่กัดกินคุณอยู่ให้ได้ด้วย สีมงคล สีส้ม สีแสด ส่งเสริมความนับถือ น่าเลื่อมใส สุขภาพ และชื่อเสียงอันดีในสังคม ทิศมงคล ทิศตะวันออก เสริมความมุ่งมั่น กำลังใจที่ดี และอดทนในการต่อสู้กับอุปสรรค เวลามงคล 3 นาฬิกาถึง 4 นาฬิกา 30 นาที คนเกิดวันพฤหัสบดี การงาน ระวังการตกอยู่ในกับดักที่สร้างขึ้นเอง บางคนอาจทำงานหนัก เพื่อเป้าหมายที่ไม่ได้ตอบโจทย์ชีวิต เช่น ทำงานเพื่อเงิน แต่กลับแลกด้วยเวลา สุขภาพ หรือความสัมพันธ์ คุณควรกลับมาถามตัวเองว่า สิ่งที่คุณลงทุนไปนั้น ให้ผลลัพธ์ที่คุณต้องการจริงหรือไม่ หากไม่ ควรเริ่มจัดลำดับความสำคัญใหม่ การเงิน การเงินเริ่มมีเข้าอย่างสม่ำเสมอมากขึ้น รายได้ประจำยังได้เต็มเม็ดเต็มหน่วย และยังอาจมีรายได้เสริมเข้ามาอีกด้วย คุณมีโชคทางการเงินจากการทำธุรกิจ บางคนจะได้รับโบนัส เงินพิเศษ ทำให้ไม่ติดขัดใดทางการเงิน ความรักและครอบครัว หากจะจีบใคร วันนี้ต้องทุ่มเทสักหน่อย กระเป๋าอาจจะต้องหนัก คุณจะใช้เงินพอสมควรในการช่วยเหลือ หรือให้ได้ใจคนที่คุณรัก เอาแต่พอประมาณ ดูเหตุดูผลให้ดีเสียก่อน สีมงคล สีแดง สีทอง เสริมโชคลาภ ความเป็นสิริมงคล ผู้คนเคารพนับถือ เพิ่มสง่าราศีและความเมตตา ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ เสริมความน่าเลื่อมใส สมองปลอดโปร่งแจ่มใส สุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง และความร่าเริงใจ เวลามงคล 3 นาฬิกาถึง 4 นาฬิกา 30 นาที คนเกิดวันศุกร์ การงาน หากคุณทำงานสายบริการ หรือที่ต้องพบปะคนจำนวนมาก วันนี้คุณอาจรู้สึกว่าแบกรับภาระมากเกินไป ให้ลดความคาดหวังในคนอื่น และจัดระเบียบวิธีสื่อสารใหม่ อย่าฝืนรับผิดชอบในสิ่งที่ไม่ใช่หน้าที่ของตน เพราะจะยิ่งทำให้คุณติดอยู่ในวงจรที่เหนื่อยเกินความจำเป็น การเงิน อาจมีคนเข้ามาขอแบ่งผลประโยชน์ หรือยืมเงิน ซึ่งคุณต้องประเมินตามความเป็นธรรม ไม่ใช่ความสงสาร ความใจอ่อน อาจส่งผลกระทบต่อการเงินของคุณโดยไม่จำเป็น คิดให้รอบคอบก่อนตัดสินใจเรื่องใดๆ ความรักและครอบครัว คนโสด อยากอยู่คนเดียว มีความสุขในแบบของตนเองมากกว่า ส่วนคนมีคู่ คุณและคนรัก อยู่กันด้วยความเข้าใจ ไม่ได้สนใจเรื่องรสเพศ เป็นความรักแบบผู้ใหญ่ ที่สงบ แต่มั่นคง สีมงคล สีดำ สีม่วง เสริมความกระตือรือร้น ความคิดสร้างสรรค์ และมุ่งมั่นในการงานต่างๆ ทิศมงคล ทิศตะวันออกเฉียงใต้ เสริมสง่าราศี ความเป็นมงคลในสิ่งที่ทำ วาสนา และโชคลาภที่ควรได้ เวลามงคล 10:30 น.ถึง 12 น.คนเกิดวันเสาร์ การงาน วันนี้ไม่เหนื่อยมาก ทำงานน้อย แต่ได้ผลงานมาก ทั้งยังมีผู้ใหญ่คอยสนับสนุนในด้านการงานของคุณเป็นอย่างดี วันนี้คุณจะได้โชว์ฝีมือในด้านที่คุณถนัด และจะได้รับการยอมรับและคำชื่นชม การเงิน การเงินไม่ขาดมือ คุณมีกฎเกณฑ์ที่เข้มงวดในการใช้จ่ายเงิน ไม่มีเกณฑ์ใช้จ่ายเงินจำนวนมาก แต่มีเกณฑ์เสียเงินไปกับการพยายามเอาชนะเพื่อที่จะอยู่เหนือกว่า ความรักและครอบครัว คนรัก คู่ครอง อาจจะมีปากเสียงกันในเรื่องไม่เป็นเรื่อง แต่ให้ระวังการทะเลาะกันในเรื่องเงินทอง ที่อาจจะบานปลายใหญ่โตได้ คนโสดจะรู้สึกยังลังเลใจ ที่จะเลือกใคร หรือเลือกอะไรดีที่เหมาะกับตนเอง บางคนจะเจอคู่แข่งหัวใจที่ยากจะเอาชนะได้ สีมงคล สีฟ้า สีคราม สีน้ำเงิน เสริมชื่อเสียง ความเป็นมงคลในการประกอบกิจการต่างๆ ความอุดมสมบูรณ์ และความโดดเด่นสง่างาม ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงใต้ เสริมความรัก ความสามัคคีในครอบครัว ความเชื่อฟังของบริวารผู้น้อย ผู้ใหญ่เมตตาส่งเสริม และมิตรภาพจากคนรอบข้าง เวลามงคล 18 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกา 30 นาที